วันนี้วันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้เราจะพามาติดตาม การทำกาลักน้ำครับ กาลักน้ำเราทำมา อาทิตย์ กว่าเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ เหนื่อยครับกับการลักน้ำครับ เราทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเหมือนกับที่คลิปเขา เหมือนกับที่ดูในคลิปทุกคลิปนั่นแหละที่ทำออกมานะบอกว่าง่ายง่ายอ่ะ ทีนี้มาทำแล้วมันไม่ง่ายครับเนี่ยเราทำทุกอย่างเนี่ยทางด้านนี้เนี่ยทางน้ำเข้าตรงนี้ เนี่ยน้ำเข้าครับน้ำเข้าเราก็ทำวาล์วปิดเปิดครับอันนี้น้ำเข้าครับดูดน้ำครับ ในสระตรงนี้ครับอันนี้น้ำเข้าครับ น้ำเข้าแล้วก็มาตรงนี้ครับตามมาเราจะพาติดตามดูเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้ สระน้ำตรงนี้ สระนี้สูงกว่าที่เราจะดูดน้ำไปครับแล้วก็ทำ แล้วก็มาต่อ ตรงนี้ก็เป็นข้องอครับ ข้องอ45 องศาเหมือนกับอย่างที่เขาพูดกันเลยครับ แล้วก็ต่อ ท่อครับท่อ2 นิ้วครับเนี่ยมา ครับตามมาครับตามมา ตามมา ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงกรอกน้ำนี่เราก็กรอกน้ำให้เต็มอย่างที่ ในแต่ละคลิปที่บอกมานั่นแหละครับเนี่ยเราก็กรอกเนี่ยกรอกครับ กรอกลงมาครับให้มันเต็มท่อครับเนี่ยตามมาครับ ให้มันเต็มท่อ ในคลิปทุกคลิปนะ ไม่ระบุครับขี้เกียจเดี๋ยวครับมีปัญหาครับ เนี่ยครับ ทุกคลิปที่บอกเราก็ต่อล่อลงมาแล้วก็ ลงมาตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตรง ท่อไล่อากาศครับท่อไล่อากาศ ไล่อากาศเดี๋ยวน้ำมันก็ไม่ลงไปทางนั้นเราก็เปิดท่อไล่อากาศครับ นี่ที่ฝาปิดครับตามมาครับเนี่ย เราลงมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ยที่ต่ำเลยครับ ตรงนี้ก็ท่อไล่อากาศครับเนี่ยมา เนี่ยมาตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูที่เป็น เนินสูงขึ้นไปครับต่ำลงมาครับตรงมาเนี่ย มาตรงนี้ มันก็มีอีกคลิปหนึ่งบอกว่าลงมาตรงนี้แล้วก็เพื่อจะให้มัน เกิดแรงดึง เหนี่ยวนำอะไรก็ไม่รู้ละทำข้อต่อดึงมาทางนี้ครับผมก็ทำมาทำ มา ดึงมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาทำที่วาล์วปิดเปิดไว้ตรงนี้วาล์วปิดเปิดไว้เนี่ยวาล์วปิดเปิดเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ยมาดูเนี่ยวาล์วปิดเปิด ครับเนี่ยวาล์วปิดเปิดครับ เสร็จแล้วก็ มาตรงนี้ ผมก็ทำข้องอครับ90 องศาเพื่อที่จะให้มันเหนียวนำตรงนี้ก็ลด ท่อลงครับปลายทางน้ำออกครับ ลดท่อลง เหมือนกับอีกคลิปหนึ่งครับคลิปไหนก็ไม่รู้ไปดูเอาเองครับเนี่ยทำทุกวิถีทางเสร็จแล้วก็ มันก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ การลักน้ำมันก็ไม่ลักน้ำเหมือนอย่างที่ว่าครับ มันก็มีแต่ไม่รู้อ่ะมันวิ่งแล้วมันไม่ดูดอ่ะแค่นั้น เหลืออยู่อันเดียวว่าเราจะทีนี้เรา เอาเครื่องสูบน้ำนี่ครับ เอาเครื่องสูบน้ำทดลองแล้วบางคนบอกว่าเอาเครื่องสูบน้ำมาต่อใส่ตรงนี้เพื่อติดเครื่องแล้วดูด ก็ไม่ได้อีกเครื่องก็ตายครับมา เราทำทุกวิธีทางแล้วครับ ก็เลยถามหน่อยว่าผู้รู้ที่ว่ากาลักน้ำคุณทำยังไงมาดูให้หน่อยที่ใกล้ๆในจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ค่าแรงคุณจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะจ่ายให้อ่ะ มันให้มันได้อ่ะมันเกิดปัญหาอะไร ตรงนี้เนี่ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยกับการลักน้ำแล้ว ไอ้พวกที่ พูดในคลิปเก่งๆดีนักน่ะ โกหกไปเรื่อยน่ะ มาทำแล้วดูดิมันที่สูงมากเลยอ้าวดูดิที่สูงมากเลยนะ ดูจากที่สูงมาที่ต่ำเนี่ย ดูดิ เนาะข้อต่อแต่ละข้อต่อนี่ก็ ทากาวทาแล้วทาอีก ดูดิ ครับอ่ะผู้รู้ทั้งหลายแหละที่ชำนาญดีนัก มาทำให้หน่อยครับมาดูให้หน่อยค่าแรงจะเอาเท่าไหร่ มาดูครับมาดูให้หน่อยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ